สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องปะติดปะต่อนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเข้าแขนเสื้อนะครับ ก็คือการเข้าแขนเสื้อกับตัวเสื้อเข้าด้วยกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่อยากรู้ว่าการเข้าเข้ายังไงนะครับ ไม่ยากครับ ลองดูวิธีทำกันเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นที่เราจะทำนะครับ เราก็ต้องมีแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานก่อนนะครับ จะเป็นเสื้อชิ้นหน้ากับเสื้อชิ้นหลัง แล้วก็เป็นแพทเทิร์นแขนเสื้อนะครับไอ้แพทเทิร์นเสื้อกับแพทเทิร์นแขนเสื้อนะครับ ผมได้มีสอนไว้แล้วในช่องนี้นะครับ ลองไปเปิดดูได้นะครับ ง่ายๆครับ แค่ขีดวัดตามแค่นี้ทำได้แล้วครับ โอเค คราวนี้นะครับ ถ้าเราได้แพทเทิร์นมาแบบนี้แล้ว ให้เราตัดตามรอยนะครับ ตัดตามรอยเลย ตัดตามรอยทั้งหมดเลย แต่ว่าตัวแขนเสื้อนะครับ ผมจะใช้ครึ่งเดียวนะครับ ครึ่งเดียวแบบนี้ นี่ อย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้ แล้วก็ตัดตามรอยเหมือนกันครับอ่า อันนี้แพทเทิร์นแขนเสื้อตัดตามรอยแล้วออกมาจะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็แพทเทิร์นเสื้อนะครับ เราตัดตามรอยแล้วเราจะได้ออกมาแบบนี้ครับ นี่ตัดให้พอดีรอยเลยนะครับ ไม่ต้องเผื่อขอบ ไม่ต้องเผื่อตะเข็บแต่อย่างใดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวางผ้ากันครับ อันนี้ผมจะวางผ้าของแขนเสื้อก่อนนะครับ เราก็เอาผ้ามาผืนหนึ่งนะครับ แขนเสื้อผมจะทำเป็นสันทบนะครับ นี่สัญลักษณ์แบบนี้คือสันทบนะครับ สันทบคือการพับครับหมายความว่ามันจะมีอีกชิ้นหนึ่งออกมา เพราะฉะนั้นผ้าเราก็ต้องพับครึ่งนะครับ นี่ พับครึ่งแบบนี้เนาะ โอเค ตรงนี้คือสันทบนะครับ ตรงส่วนที่มันถูกพับตรงนี้มันจะคือสันทบเนาะ เอาตัวแพทเทิร์นนะครับ ชิดสุดตรงสันทบอย่างนี้เลยครับ ให้พอดีกันนะครับ อย่าลืมว่าตรงปลายแขนเสื้อนะครับ เราต้องเผื่อไว้นิด เผื่อผ้าไว้นิดนึงนะครับ ไว้ไว้พับปลายแขนเนาะ แล้วเราก็เอาเข็มหมุดมากัดครับ กัดรวบไปเลยนะครับ รวบทั้ง ผ้ารวบทั้งแพทเทิร์น เสร็จแล้วคราวนี้ให้เราเอากรรไกรมาตัดครับ การตัดของผมจะเผื่อไว้ประมาณหนึ่งเซนนะครับ เอาไว้โค้งนะ แต่ว่า อี พี นี้เราจะไม่โค้งให้ดูนะครับ เพราะว่าอันนี้เราสอนการเข้าแขนเสื้อกับการวางผ้าเนาะ ตรงแขนเสื้อเราอย่าตัด เฉียงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเวลาเราพับแขนเสื้อเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะหายไป เพราะเดี๋ยวเราต้องมีพับด้วยเนาะ เมื่อเราตัดออกมาได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เราเอา กระดาษกดรอยนะครับ นี่กระดาษกดรอยเนาะ หรือกระดาษคาร์บอนนะครับ ให้เราพับครึ่งอย่างนี้ แล้วก็วันนี้นะครับตัวลูกกลิ้งของเรา เราจะไม่ได้ใช้เหมือนอันเดิม อันเดิมเราจะใช้ขีดกระดาษ เราจะไม่ให้มันเป็นฟัน แต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นลูกกลิ้งที่มันมีฟันนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใช้ฟัน แหลมนะครับ มันจะมีฟันแหลมกับฟัน มนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ฟันมนเนาะ เพราะว่าไม่อยากให้ผ้ามันเป็นรอย ลูกกลิ้งอันนี้ซื้อได้ในร้าน ออ แอนด์ เอ็น นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค คราวนี้นะครับ เราก็เอาแผ่นกระดาษคาร์บอนนะครับ สอดเข้าไปตรง กลางระหว่างผ้าสองชิ้นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะกดรอยนะครับ เนี่ยวิธีการที่เราทำเป็นสันทบมันจะง่ายตรงที่ว่า เรากางออกมาปุ๊บ เนี่ย อันนี้คือเสร็จเลยเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นวงแขนด้านหน้าวงแขนด้านหลัง หรือว่าอีกแขนจะเป็นวงแขนด้านหน้า เป็นวงแขนด้านหลังเหมือนกัน เพราะว่าเราทำหน้าหลังเท่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อ โอเค การวางตัวเสื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะวางให้ดูสองแบบนะครับ คือตัดแยกเป็นสองชิ้นกับแบบสันทบนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะพับผ้ามาอย่างนี้ก่อนนะครับ เผื่อๆไว้ก่อน ยังไม่แน่ใจว่าประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำชิ้นหน้าสองชิ้น ชิ้นหลังสองชิ้นถูกไหมครับ อันนี้เอาผ้าด้านถูกขึ้นนะครับ ด้านผิดจะอยู่ข้างในนะ เอาผ้าที่ด้านที่ใช้อ่ะ พลิกออกข้างบน ไหนลองเอามาเทียบดู อ่า ค่อนข้างเป๊ะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวชิ้นหลังผมจะทำแบบตัดแบ่งชิ้นแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวชิ้นหน้าค่อยทำสันทบเนาะ เผื่อว่าอันนี้ถ้าสมมติว่าใครที่ชิ้นหลังจะทำแบบว่าเป็นซิปข้างหลังอะไรแบบนี้ เราก็เอาเข็มหมุดนะครับ มากลัดเอาไว้เป็นจุดๆ กันผ้ากับ กระดาษเลื่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราตัดผ้าครับ ให้เราตัดให้มีขนาดที่เผื่อเอาไว้ประมาณหนึ่งเซนนะครับ โดยรอบ เสร็จแล้วคราวนี้ก็มากดรอยนะครับ เราก็เอากระดาษคาร์บอนนะครับ สอดเข้าไปเหมือนเดิม สอดระหว่างผ้าสองชิ้นนะครับ นี่เราก็จะได้เสื้อชิ้นหลัง แบบนี้ที่มี รอยกดเอาไว้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชิ้นหน้ากันต่อครับ ของชิ้นหน้าทำเหมือนเดิมเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบที่วางเป็นสันทบให้ดู เราพับผ้า ให้เป็นสันทบแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาแพทเทิร์นนะครับ มาชนกับสันทบแบบนี้ การวางสันทบคือวางเหมือนกับที่เราทำแขนเมื่อกี้เลยครับ ตรงนี้ จะเป็นผ้าที่เราพับไว้ แล้วก็กัดเข็มหมุดโดยรอบครับ แล้วเราก็กดรอยครับ กดแค่ตรงนี้พอนะ ตรงสันทบไม่ต้องกดนะครับ หลังจากเรากดรอยเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราตัดเผื่อขอบไว้หนึ่งเซนนะครับ อันนี้ขอไปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนกับเมื่อกี้เลย นี่ อันนี้ผมทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ว่าอันนี้คือด้านผิดนะ อันนี้คือด้านถูก ด้านที่เราจะโชว์มาข้างหน้าคือด้านถูกนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนของการเข้าแขนเสื้อกันเลยครับ ขั้นแรกเราต้องเย็บตะเข็บไหล่ก่อนนะครับ เราจะเอาด้านถูกขึ้นมานะครับ แล้วก็ เอาด้านหลังนะครับ อันนี้ อ่ะ ดูให้ถูกข้างด้วยนะครับ ว่าให้วงแขนมันอยู่ฝั่งเดียวกันเนาะ อันนี้ นี่ อ่ะ แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมขอเอาฝั่งหนึ่งออกก่อนเนาะ คราวนี้นะครับ ให้เราเอาเข็มหมุดนะครับ หมุดตะเข็บไหล่เอาไว้นะครับ ให้หมุดให้ตรงกัน ใครจะโค้งก็โค้งก่อนนะครับ อันนี้ผมสาธิตการเข้าแขนเนาะ ก็เลยไม่ได้โค้งนะ โอเค คราวนี้เราก็ไปเย็บครับตรงนี้ ทำสองฝั่งเหมือนกันนะครับ ตะเข็บไหล่ซ้ายกับขวาเหมือนกัน อ่า เย็บออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ให้เราเอาแขนเสื้อนะครับ อันนี้ผมสาขอสาธิตข้างเดียวก่อนนะครับ จริงๆตะเข็บไหล่ตรงนี้นะครับ เราจะต้องรีดแบะตะเข็บนะครับ หมายถึงว่าสมมติเราโค้งเสร็จใช่ไหม เราก็แยกสองฝั่งอย่างนี้ แล้วก็รีดแบะนะครับ แต่วันนี้ผมขออนุญาตใช้ไอ้ตัวรีดจีบเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการสาธิตเนาะ ขี้เกียจไปรีดเหมือนกัน นี่ อย่างนี้ เห็นไหม จริงๆ ใครใช้ตัวรีดจีบนี้ก็ได้นะครับ นี่มันจะเป็นตัวแบบนี้ มันเอาไว้กรีดจีบ นี่ เรียบร้อย ก็คือเป็นการล้มตะเข็บ เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราเอาดูด้วยนะครับ ว่าด้านไหนมันเป็นด้านที่แบบแขนเสื้อ เพราะว่ามันจะมีทั้งด้านแขนเสื้อกับด้านที่เป็นคอ นี่ คอมันจะโค้งกว่านะ เราจะดูด้านแขนเสื้อ และให้เราเอาด้านที่มันเป็นแขนเสื้อนะครับ มา แขนเสื้อเนี้ยมันจะมีเห็นไหมครับ มันจะมีเหมือนรอยมาร์กไว้นิดนึง นี่ คือถ้าสมมติว่าของใครไม่มีรอยมาร์กอ่ะ ให้เอาประกบอย่างนี้ แล้วก็ดูกึ่งกลางนะครับ ว่ามันคือตรงไหน แล้วก็ขีด mark ไว้ แต่ของผมมันมีเพราะว่าตรงตอนที่เรากดรอยอ่ะ มันจะมีรอยจึ๊กหนึ่งที่มันไม่ติด ผมจะรู้ว่าตรงนี้มันคือกึ่งกลางนะครับ ให้เอากึ่งกลางของตะเข็บไหล่ตรงนี้ มาชนกับกึ่งกลางของแขนเสื้อนะครับ อันนี้คือกึ่งกลางแขนเสื้อนะ ดูตรงที่กดรอยเป็นหลักนะครับ เสร็จแล้วเราเอาเข็มหมุดนะครับ ดูว่ามันตรงไหม อันนี้ไม่ตรงแล้วก็ขยับนิดนึง อย่าขยับ อย่า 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 อย่าจิ้มอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่เอานะ ให้เลื่อนผ้าทั้งชิ้นนะครับ เราก็จิ้มดูว่าตรงไหม อ่ะ พอตรงเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราเอา เข็มหมุด หมุดเอาไว้ อันนี้ตรงกลางนะครับ คราวนี้เราเอามาตรงปลาย ปลายชนปลายนะครับ ให้เราเอาเข็มหมุดหมุด เอาไว้อย่างนี้ ตรงปลายอีกฝั่งก็ทำเหมือนกันครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บ คราวนี้เราค่อยมาไล่ เราลองจับหาตรงประมาณเกือบกลางก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสนะ เกือบกลางของ ฝั่งหน้า อ่ะ ตรง หมุดไว้ แล้วก็ขยับมาอีกนิดนึง อ่ะ ตรง หมุดไว้ แล้วก็ขยับมาฝั่งนี้ ตรง หมุดไว้ อ่ะ แล้วหมุดประมาณนี้นะครับ อันนี้คือครึ่งหนึ่งนะครับ แบบครึ่งหน้าหรือครึ่งหลังก็ได้ อ่ะ แล้วเราก็ทำอีกครึ่งหนึ่งเหมือนกัน สูตรในการทำแพทเทิร์นแขนเสื้อของผมนะครับ จะไม่มีเหลือฝั่งด้านนี้นะครับ มันจะเกลี่ยไปพอดีกันเลยนะครับ สูตรบางสูตรอ่ะ มันจะไม่มีการลบ คือของผมมันมีการลบ ลองไปดูในคลิปที่ผมสอนก็ได้ครับ มันจะมีการลบสูตรไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันจะทำให้แขนเสื้อ เกลี่ยกันได้พอดีเดะ เรากลัดมาเสร็จแล้ว มันก็จะเป็น feel อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เย็บเลยนะครับ นี่เย็บตาม เข็มหมุดที่เรากัดไว้เลย อย่างนี้เลยนะครับ โอเค ข้อสำคัญเวลาเราเย็บนะครับ เรา ลองจับเกลี่ยผ้าด้วยนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีผ้าปูดปูดปนๆอยู่ข้างล่างอย่างนี้ ซึ่งมันจะทำให้แขนของเรานะครับ ไม่ smooth ค่อยๆนะครับ ถ้ามือใหม่ไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องแบบรีบๆกดนะ เย็บไปตามรอยนะครับ ตามรอยที่เรากดไว้ มันจะโค้งยังไงก็ตามนั้น ค่อยๆนะครับ แล้วก็จัดผ้าด้านล่างด้วยนะครับ ให้ให้ตรงที่เราเย็บเนี่ย มันไม่รู้สึกมันมีอะไรมาขัดนะครับ มันโค้งแบบไหนก็เย็บตามโค้งแบบมันเลยนะครับ อย่าไปฝืนให้แบบเย็บตรงนะ อย่างนั้นนะแขนเสื้อลังแน่นอน อ่า มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่โค้งๆแบบนี้ เราลองพลิกกลับมาดูอีกฝั่ง นี่ ให้อีกฝั่งมันเรียบเสมอกันอย่างนี้นะครับ อ่า ที่เย็บแขนเสื้อออกมามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้ให้เราตรงปลายแขนนะครับ มาชนกัน เอาด้านถูกชนด้านถูกนะ นี้ ด้านถูกชนด้านถูก ปลายแขนที่เราเหลือไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บให้เราเอาเข็มหมุดนะครับ มาหมุดไว้ ลองดูว่าตรงไหม ตรงก็หมุดไว้เลย อ่า เสร็จปุ๊บตรงจักรแล้ มาหมุดไว้ เอ่อ ตรงรักแร้เนี่ยครับ ให้เราเอาตะเข็บพับไปด้านแขนเสื้อทั้งหมดเลยนะครับ นี่ แบบนี้ คราวนี้เราลงมาตรงตัวเสื้อครับ เดี๋ยวเราจะเย็บยาวเลยนะ ยาวไปถึงแบบตรงเอวเลยอะ เนี่ย อย่างนี้ ให้เราดูตรงเอวว่ามันเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันเราก็หมุด อ่ะ เราจะได้การหมุดมาเป็นแบบนี้นะครับ จากแขน นี่ อันนี้คือปลายแขนนะ ที่ผมจับอยู่ด้านซ้ายคือปลายแขน แล้วก็ไล่มาฟื้บตรงถึงรักแร้ แล้วก็มาถึงตรงเอว แล้วถึงปลายเสื้อเลย คราวนี้ให้เราเย็บเลยครับ เย็บตามที่เราเส้นที่เราหมุดไว้เลยนะครับ ข้อระวังคือตรงแขนเสื้อนะครับ ตรงแขนเสื้อเราอย่าเย็บตรงตรงมาอย่างนี้นะครับ ให้เราหักมาอย่างนี้นิดนึง หักให้ได้องศาประมาณแบบตรงช่วงเนี้ยครับ เพราะว่าเวลาไม่งั้นเราเวลาเราพับปลายแขนนะ แขนมันจะรั้ง นี่ อ่า มันจะเป็นการหักมานิดนึง ถ้าใครลองทำจะสังเกตได้ครับว่ามันมันจะมีความหักอยู่ อย่าลืมว่าในส่วนของตะเข็บนี้นะครับ ให้เราพับไปทางปลายแขนให้หมดนะครับ เมื่อมาหยุดตรงรักแร้เสร็จปุ๊บ ก็พลิก แล้วก็เย็บตรงยาวลงมาเลยครับ ให้ถึงเอว แล้วก็ถึงปลายเสื้อเลยอ่านี่ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมขอทำให้ดูแค่ฝั่งเดียวก่อนนะ นี่เราลองพับออกมาดู นี่ก็จะเป็นแขนเสื้อ เดี๋ยวเราจะเก็บปลายแขนเสื้อก่อน ปลายแขนเสื้อนะครับ อันนี้คือตรงปลายเนาะ ให้เราไปรีดแบบตะเข็บตรงท้องแขนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ในการ อันนี้รีดไปชั่วคราวก่อนนะครับ คราวนี้ให้เราพับครึ่งลงมา แบบนี้ แล้วก็พับให้มันเสมอเส้นที่เรากดรอยไว้นะครับ อย่างนี้ แล้วเราก็หมุดเอาไว้ อย่างนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆจนครบรอบแขนนะครับ นี่ พับครึ่งลงมา แล้วก็ พับให้เท่ากับที่เรากดรอยเอาไว้ อ่า เมื่อเราทำครบรอบแขนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็เย็บได้เลยครับ อ่า เวลาเย็บเนี่ยนะครับ ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะกะขนาดให้เส้นเย็บเนี่ยมันเข้ามาเท่าไหร่ คือกลัวมือไม่นิ่งอ่ะ ผมแนะนำให้มันมีตัวแม่เหล็กกั้นผ้านะครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ คือมันสามารถที่จะวางแบบเนี้ยไปได้เลย อันนี้คือ อันนี้คือมันดูดนะครับ เนี่ยมันดูด มันคือเอาไม่ออก ต้องงัดออกมาอย่างนี้ เราอยากได้ ตะเข็บกว้างเท่าไหร่ เราก็วางไปตามนั้นนะครับ แล้วก็วิธีการเย็บแขนเสื้อนะครับ จากหลายๆรุ่นก็จะถอดตัวนี้ได้เหมือนกัน อย่างนี้ นี่ แม่เหล็กตัวนี้มันจะเป็นการกั้นนะครับ เหมือนกั้นระยะให้เราว่าให้เราเย็บประมาณที่เท่าไหร่นะครับ แล้วเวลาออกมามันจะเป็นเส้นตรงเดียวกัน นี่ครับเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ มันจะเท่ากันหมดเลยถ้าเราใช้แม่เหล็กกั้นผ้าเห็นไหมครับ เนี่ย เดี๋ยวเราลองกลับออกมาดู อ่า นี่คือแขนเสื้อเรานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเราใช้แม่เหล็กกั้นผ้าเนี่ย แนวของแขนเสื้อของเราจะเท่ากันหมดเลย อันนี้ขนาดใช้สีดำนะครับ ใช้ด้ายสีดำนะ ถ้าสมมติว่าใช้ด้ายสีเขียวมันจะยิ่งเนียนกว่านี้อีก อ่า เราก็จะได้แขนเสื้อที่เนียนๆแบบนี้นะครับ นี่ ใช้ได้กับเสื้อทุกประเภทเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากได้อุปกรณ์ตัดเย็บนะครับ ก็ดูที่ลิงก์ร้านค้าด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องปะติดปะต่อไว้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ